ครับคันนี้ก็เป็น Yamaha Air Blade นะครับ คันนี้ก็มีอาการ ขี่ไปแล้วดับครับผม ดับดับติดติดสตาร์ทยากครับผม มาถอดดูแล้วก็ น้ำมันไม่ขึ้นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้ารูปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำมันขึ้นมา หา คาร์บูเรเตอร์ครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็น้ำมันอยู่ใต้ถังต้องใช้ ปั๊มติ๊กดูดนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าครับผม ผมซื้อมาในราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณ280นะครับผมถ้ารถท่านใดมีปัญหาดับๆติดๆครับ สตาร์ทยากครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ครับไม่ยากครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสายน้ำมันใหญ่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสายเข้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นสายออกนะครับน็อตมี2ตัวนะครับ ด้านในครับกับด้านนอกนะครับผมยึดปั๊มนะครับ ก็ เป็นสายน้ำมันตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์ สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กนะครับผมปลั๊กสำหรับ สายไฟนะครับ สายไฟ มอเตอร์นะครับผม ครับรถรุ่นนี้ก็ยังมีหลงเหลือให้ซ่อมอยู่นะครับ ถ้ารถท่านใดมีปัญหา ก็ไม่ยากนะครับผม ขี่ไประดับเปลี่ยนเลยนะครับปั๊มติ๊กครับผม เพราะว่าน้ำมันมันไม่ขึ้น มาหาไอ้เจ้าตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับผม ขี่ไปแล้วก็ ดับนะครับน้ำมันส่งมาไม่ทันเพราะว่าด้านในนี้จะประกอบไปด้วยไอ้พวกทองแดงขวดลวดนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกเป็นถ่านคล้ายๆไอ้ มอเตอร์อยู่ด้านในครับ เป็นปั๊มดูด ผมเคยผ่าดูครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายครับเป็นขวดลวดเล็กๆครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม